แล้ว สุกแล้ว แซ่บๆ เลยพี่น้อง อึ่งไข่ข่อยอยู่ไส โชว์เพิ่นแหน่เปียง โชว์ว่าได้กินอึ่งไข่ พี่น้อง มาแซ่บนำกัน แซ่บๆ ขออภัยหากใครไม่กินอึ่ง แซ่บบ่ ค่ะ เมนูมื้อนี้พี่น้อง ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บขนาด อาหารตามฤดูกาล ฝนตกจั่งได้กิน ฝนบ่ตกก็บ่ได้กิน เอาใบมะขามอ่อนลง ยายต้อยเผาหอม เผาพริก เผากระเทียมให้มันหอม สิมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำเดือดแล้วพี่น้อง รอแป๊บหนึ่ง รอให้เครื่องเทศมันละลายออกพี่น้อง รอเครื่องเทศก่อน มันจะหอม ขั้นตอนต้มอึ่งนี่ บ้านอื่นเฮ็ดจั่งใดบ่รู้เด้อพี่น้อง บ้านอื่นเฮ็ดจั่งใดบ่รู้เด้อ แต่บ้านยายต้อย ต้มอึ่งก่อนแล้วก็เอาขี้มันออกนะพี่น้อง ต้มอึ่งแล้วก็คว้านขี้ คว้านกระเพาะเพิ่นออกไหมพี่น้อง คว้านออกล้างสะอาดเรียบร้อย แล้วเราจั่งเอามาต้ม เวลากินมันจั่งกินง่ายพี่น้อง อันนี้เป็นหอมกระเทียมที่เผาแล้ว แล้วก็ล้าง ล้างดำๆ ออก ใส่ผงนัวก่อนเลย ใส่ผงนัว กระเทียมดอง ใส่น้ำปลา บัดนี้เราก็จะเอาอึ่งลงพี่น้อง อันนี้เอาพุงเอาขี้ออกแล้ว อึ่งไข่ ทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวเอาลงต้ม ได้ถ้วยหนึ่งพอดี อึ่งที่เราต้มแล้วก็เอาเครื่องในเอาพุงมันออกนี่ มันบ่ทันได้สุกเด้ บัดนี้เราก็รอให้มันสุกพี่น้อง จั่งสิมาชิม สุกแล้ว สุกแล้ว แซ่บๆ เลยพี่น้อง ใส่ละอึ่งไข่ข่อยอยู่ไส โชว์เพิ่นแหน่เปียง โชว์ว่าได้กินอึ่งไข่ พี่น้อง มาแซ่บนำกันเด้อ แซ่บๆ ขออภัยหากใครไม่กินอึ่ง แซ่บบ่